สวัสดีมากมายแต่สหายทุกท่านครับกับผมปื้ม MAN IN HOOD กับรายการลองสปอยดูนะครับ ครับก็กลับมาอีกครั้งนะครับกับการสปอยชาลี แชปลิน ซึ่งในคลิปนี้ก็มีชื่อตอนว่า The New Janitor นะครับหรือก็แปลว่าภารโรงคนใหม่นั่นเองในตอนนี้ก็เป็นตอนสั้นนะครับ อ่ะส่วนเนื้อเรื่องจะเป็นยังไงนั้นก็ไปดูกันเลยณบริษัทแห่งหนึ่งนะครับ ชาลีของเราก็ได้เป็นพนักงานทำความสะอาดหรือว่าภารโรงของบริษัทแห่งนี้และเขาก็ได้พูดคุยกับคนคุมลิฟต์นะครับว่าถ้าเกิดเขาจะขึ้นไปชั้นบนรอเขาด้วย แต่พอชาลีกำลังจะขึ้นนะครับคนคุมลิฟต์ไม่ยอมให้ชาลีขึ้นครับเขารีบปิดประตูหนีเลยบักชาลีของเราก็เลยต้องเดินขึ้นลิฟต์เองนะครับเดินไปถึงชั้นบนสุดเลยแม่หอบแทบตายและในห้องทำงานชั้นบนนะครับผู้จัดการธนาคารก็ได้รับจดหมายฉบับหนึ่งครับเนื้อความก็ประมาณว่าแกติดหนี้พนันฉันอยู่ฉันจะส่งคนขึ้นไปเก็บหนี้ถ้ามึงไม่จ่ายมึงตายผู้จัดการก็เลยบอกอุ้ยซวยแล้วไงจะหาเงินที่ไหนมาใช้หนี้วะ และพอดีชาลีก็เข้ามาทำความสะอาดในห้องนะครับผู้จัดการก็เลยบอกให้ชาลีนั้นเอาขยะในถังไปทิ้ง แต่บักชาลีของเราก็ทำถังขยะหกโอ้ยบักฮามึงเอ้ยถังขยะอยู่ดีๆก็ทำหกอีกแล้ว บักชาลีของเราก็เลยต้องเก็บขยะใหม่นะครับแต่พอดีผู้จัดการก็ทำหนังสือตกแต่บักชาลีก็ดันเก็บหนังสือลงถังไปด้วย โอ้ยมึงสิโง่แท้อันนี้หนังสือเว้ยไม่ใช่ขยะแต่พอบักชาลีเก็บขยะเสร็จนะครับเขาก็ไปทำความสะอาดต่อที่ห้องของประธานบริษัท อ้าวติดไม้ม็อบอีกโอ้ยมึงก็เอาไม้ม็อบตั้งสิแม่กูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมมึงเป็นแค่ภารโรงแต่พอชาลีทำความสะอาดไปสักพักนะครับเลขาของท่านประธานก็เข้ามาส่วนทางฝั่งผู้จัดการนะครับก็ถูกแก๊งทวงหนี้มาหาถึงห้องเลยไอ้คนทวงหนี้ก็ขู่ผู้จัดการนะครับแต่ผู้จัดการก็บอกว่าขอเวลาอีกหน่อยเดี๋ยวจะจ่ายให้วันนี้แหละตอนห้าโมงเย็นคนเก็บหนี้ก็เชื่อนะครับเขาก็เลยยอมถอยกลับไปก่อนส่วนทางห้องของท่านประธานนะครับตอนนี้เลขานั้นก็ออกไปข้างนอกเหลือบักชาลีคนเดียวและบักชาลีก็ดันเมื่อยครับเขาก็เลยจะนั่งตรงขอบหน้าต่างเฮ้ยเฮ้ยเกือบตกไปตายปะโถเอ้ย แล้วพอดีตรงข้างล่างนะครับท่านประธานบริษัทก็มาพอดีแต่บักชาลีนั้นก็บิดน้ำผ้าคีริ้วออกนอกหน้าต่างครับโอ้ยฝนที่ไหนตกวะ เฮ้ยโอ้ยเกือบหงายท้องเออมึงหาเอ้ยน้ำเปียกหูกูเบิดไว้โดนหัวท่านประธานขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจเฮ้ยตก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 เฮ้ยตกตกตกเฮ้ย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 โอ้ยเกือบตาย แล้วที่บักชาลีนั้นทำถังน้ำหกใส่หัวท่านประธานนะครับท่านประธานก็เลยตามมาด่าบักชาลีถึงที่แล้วก็ไล่ชาลีออกในทันใดบักชาลีก็เลยเดินคอตกออกจากห้องมาเลยครับแต่พอจะลงลิฟต์ไอ้คนคุมลิฟต์ก็ไม่ยอมให้บักชาลีลงลิฟต์อีกแล้วครับบักชาลีก็เลยต้องเดินลงกระไดจากชั้นบนสุดมาถึงชั้นล่าง โอ้ยชีวิตเนาะชีวิตก็บอกว่าไม่ตั้งใจก็ไม่ฟังเราเลยเนาะเออโอ้ยโอ้ยลื่นถังน้ำซะงั้นแล้วพอดีผู้จัดการนะครับก็ได้ส่งเอกสารให้ท่านประธานและพอดีตอนนี้ท่านประธานก็จะออกไปธุระอีกนะครับแล้วพอผู้จัดการกลับเข้ามาที่ห้องของเขานะครับเขาก็เลยคิดแผนชั่วขึ้นมาว่าเออเราก็รู้รหัสเซฟนี่วะทำไมเราไม่เอาเงินในตู้เซฟของท่านประธานมาจ่ายหนี้วะนั่นแหละครับพอเลขาที่อยู่ในห้องของท่านประธานนั้นเดินออกไปผู้จัดการก็เลยเดินเข้าไปที่ห้องของท่านประธานครับแล้วก็ทำการเปิดตู้เซฟ แต่พอดีเลขาก็กลับมาเร็วครับ เธอก็เห็นว่าผู้จัดการนั้นกำลังเปิดตู้เซฟอยู่ แต่ผู้จัดการก็แก้ตัวนะครับว่าเขาไม่ได้ทำอะไร เขาแค่มาตรวจดูความเรียบร้อยเฉยๆ และผู้จัดการก็เดินออกไปครับ แต่ว่าเลขานั้นก็เริ่มสงสัยในตัวผู้จัดการแล้วครับ ว่าผู้จัดการนั้นตั้งใจขโมยเงินท่านประธาน ส่วนผู้จัดการนะครับ เขาก็เตรียมกระเป๋าไว้ใส่เงิน แล้วก็แกล้งทำเป็นเปิดประตูแล้วก็ปิด เพื่อหลอกให้เลขานั้นเข้าใจว่าผู้จัดการนั้นไปแล้ว พอเลขาได้ยินเสียงปิดประตู เธอก็เดินออกมาดูครับ แต่เธอก็เห็นหมวกของผู้จัดการนะครับแขวนอยู่ เธอก็เลยรู้ว่าผู้จัดการนั้นแกล้งปิดประตูเฉยๆ เธอก็เลยรีบกลับเข้าไปในห้องครับ แล้วผู้จัดการก็เข้าไปในห้องของท่านประธาน แล้วก็เปิดตู้เซฟ แล้วก็คุ้ยหาเงินใหญ่เลย และเขาก็เหลือบไปเห็นเลขาที่แอบอยู่ ผู้จัดการก็เลยเข้าไปจับตัวเลขาเอาไว้ และระหว่างที่เลขานั้นกำลังดิ้นรนเอาชีวิตรอด มือเธอก็ไปกดโดนปุ่มเรียกตัวภารโรงขึ้นมาครับ สัญญาณที่ห้องภารโรงก็เลยดัง แล้วบักชาลีก็อยู่ในห้องนั้นพอดีเลย พอผู้จัดการเอาปืนขู่เลขา เลขาก็ตกใจแล้วก็เป็นลมสลบไปเลย ผู้จัดการก็เลยทำการขโมยเงินต่อ ส่วนบักชาลีนะครับ ก็สองจิตสองใจ เพราะเขาคิดว่าเขาโดนไล่ออกแล้วจะไปทำงานต่อทำไม แต่อีกใจหนึ่งก็คิดว่า เอ๊ะหรือว่าเขาให้โอกาสแก้ตัวเราให้เราทำงานต่อได้ แต่บักชาลีนั้นก็ตัดสินใจเดินขึ้นไปชั้นบนครับ จากชั้นล่างไปถึงชั้นบนสุด เพราะว่าเขาใช้ลิฟต์ไม่ได้ โอ้ยเหนื่อยแทบตาย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ้ยประหารมาเลยตีด่ากู เดี๋ยวยิงแม่งเลย ฮะ ยิงอะไร โอ้ยชิบหายเอ้ยปืนหล่น นี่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  แล้วบักชาลีก็คว้าปืนได้ครับ แล้วก็ใช้ท่ายิงลอดดากขู่ผู้จัดการเอาไว้ แล้วก็สั่งให้ผู้จัดการนั้นพาตัวเลขาขึ้นมานั่ง แล้วพอดีบักชาลีก็จะโทรศัพท์หาตำรวจนะครับ แต่ปัญหาก็คือมือหนึ่งเขาถือปืนอยู่ครับ อีกมือหนึ่งเขาเลยโทรศัพท์ไม่ได้ จะปล่อยมือข้างที่ถือปืนก็ไม่ได้อีก เพราะไม่งั้นโดนแย่งปืนแน่ บักชาลีก็เลยเล็งปืนออกไปนอกหน้าต่างแล้วก็ยิงปืนออกไปนะครับ ตำรวจที่อยู่ด้านนอกก็เลยได้ยินเสียงปืน เขาก็เลยรีบขึ้นมาที่ชั้นบนเลยครับ แต่ว่าท่านประธานก็กลับมาพอดี และพอเข้ามาในห้องก็เห็นบักชาลี แกก็ไม่สนสภาพแวดล้อมรอบห้องเลยครับ แกเข้ามาเตะดาบบักชาลีเลย แล้วก็ผลักบักชาลีออกไปนอกห้อง จนไปชนโดนตำรวจ ตำรวจก็เลยจับตัวชาลีเลยครับ แต่บักชาลีไม่ยอม ถีบตำรวจกระเด็นเข้าไปอีกห้องหนึ่ง แต่บักชาลีก็หนีตำรวจไม่ทันครับ ตำรวจจับตัวชาลีได้ก่อน แต่ว่าในขณะเดียวกันนั้น เลขาสาวก็เลยฟ้องท่านประธานเลยครับว่าผู้จัดการนั้นตั้งใจจะขโมยเงินของท่านประธาน แล้วบักชาลีนี่แหละ ก็เป็นคนจับตัวผู้จัดการเอาไว้ได้ และพอดีตำรวจก็จับตัวชาลีเข้ามาครับ แต่ท่านประธานก็บอกว่าคนร้ายตัวจริงนั้นคือเจ้าผู้จัดการไม่ใช่บักชาลี ตำรวจก็เลยจับตัวผู้จัดการไปครับ แล้วผู้จัดการก็ให้รางวัลชาลีนะครับ ที่ช่วยจับผู้จัดการที่กำลังจะขโมยเงินได้ และเขาก็ให้บักชาลีนั้นกลับมาทำงานเหมือนเดิมได้ครับ และเขาก็ขอจับมือกับชาลีนะครับ แล้วบักชาลีก็ยอมจับมือด้วย อุ้ยไม่ใช่ นี่มันจับหูโทรศัพท์ต่างหาก จบละจ้า เป็นไงบ้างครับกับบักชาลีตอนภารโรงคนใหม่ ซึ่งตอนนี้ก็เป็นตอนสั้นนะครับ ก็เนื้อเรื่องก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก แต่เน้นความฮาเฉยๆ ถ้าท่านผู้ชมมีความคิดเห็นยังไงกับบักชาลีตอนนี้ก็คอมเมนต์มาหน่อยนะครับ เอาล่ะครับ เมื่อหมดเวลาก็ต้องขอลากันไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า ขอให้ศรัทธายังคงสถิตแก่ท่านสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ